จำไว้นะ การดูคนไม่จริงใจ เขาดูกันจากตรงนี้ เพราะคนที่ไม่จริงใจอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้ เราต่างก็เจอคนมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ละคนก็มีนิสัยที่ต่างกัน และไม่ว่าใครก็อยากเจอคนที่จริงใจกันทั้งนั้น และการจะดูคนให้ออกว่าคนไหนจริงใจหรือไม่จริงใจ มันมีวิธีสังเกตอยู่แปดข้อนี้ หนึ่ง คนจริงใจจะไม่เสนอหน้า พวกเขาจะไม่คุยโว ไม่โชว์ผลงาน แต่จะเป็นคนที่ลงมือทำจริงๆ ให้เห็นกันไปเลย แต่กลับกัน ถ้าเป็นคนที่ไม่จริงใจ พวกเขาจะชอบโชว์ ชอบเสนอหน้า เหมือนกับลูกโป่งที่ดูสวยงาม แต่ข้างในมีแต่ความว่างเปล่านั่นเอง สอง เป็นคนรักษาคำพูด คนที่จริงใจ พวกเขาจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้ พูดจริง ทำจริงเสมอ ส่วนคนที่ไม่จริงใจ ดูได้ง่ายมาก ก็คือรับปากอะไรไป แต่ไม่เคยทำได้ พูดอย่างทำอย่าง ต่อหน้าใจดี แต่ลับหลังนินทา สาม ไม่เอาใจคนอื่น คนที่จริงใจ เขาจะไม่พยายามทำให้คนอื่นมาชอบตัวเอง เพราะรู้ตัวเองว่ามีอะไรดีมากพอที่จะทำให้คนอื่นยอมรับ ส่วนคนที่ไม่จริงใจ พวกเขาจะมีความพยายามมากๆ สำหรับการที่จะทำให้คนอื่นมาชอบตัวเอง นั่นเพราะลึกๆแล้ว ในใจเขารู้ว่ามีเพื่อนไม่มาก จึงอยากเป็นที่ยอมรับเพื่อให้ตัวเองดูดี สี่ พูดกันซึ่งๆหน้า ไม่เก่งลับหลังกัน ถ้าเป็นคนจริงใจ เขาจะแสดงให้เห็นอย่างตรงไปตรงมา ให้รู้กันไปเลยในตอนนั้น และรู้กาลเทศะ ชมบ้าง ติบ้าง แล้วแต่ความเหมาะสม ส่วนคนที่ไม่จริงใจ ต่อหน้าพวกเขาจะพูดดี ชมนั่นชมนี่ แต่ลับหลังก็นินทายับ ห้า ไม่น่าไหว้หลังหลอก ไม่เห็นแก่เงินเป็นใหญ่ คนที่จริงใจ พวกเขาจะให้ความเคารพแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีฐานะอะไร การงานเขาจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่จริงใจ เขาจะให้ความเคารพกับคนที่มีอำนาจเท่านั้น ไม่เห็นคุณค่าคนทั่วๆไป เพราะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากคนเหล่านี้ หก จะชอบช่วยเหลือคนอื่น คนที่จริงใจส่วนมากมักจะช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่จริงใจ พวกเขาจะทำดีเฉพาะเวลาที่มีผลประโยชน์ต่อตัวเองเท่านั้น เจ็ด จะไม่ว่าร้ายคนอื่น คนที่จริงใจ พวกเขาจะรู้จักชื่นชมคนอื่น จะไม่ว่าร้ายคนอื่นให้เสียเสียหายหายแน่นอน แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่จริงใจ พวกเขาจะวิพากษ์วิจารณ์เพื่อทำให้ตัวเองดูดีให้ได้ คิดอยู่อย่างเดียวคือกดให้คนอื่นต่ำลง และทำให้ตัวเองดูสูงขึ้น แปด ไม่ชอบเรียกร้องความสนใจ คนที่จริงใจ พวกเขาจะไม่ใช่คนที่เรียกร้องความสนใจอะไรจากใคร แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่จริงใจ พวกเขาจะชอบเรียกร้องความสนใจ ต้องการให้คนอื่นหันมามอง อยากดี อยากเด่นกว่าใคร และที่ได้กล่าวมา ถ้าเราสามารถแยกได้ว่า ใครเป็นคนที่จริงใจหรือไม่จริงใจ เราก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เพราะจะได้รู้ว่าควรทุ่มเทให้กับใคร ให้ใจกับใครได้บ้าง